เทคนิคค้อนสายฟ้า เทรดง่ายทำกำไรด้วย Bollinger Band
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
วันนี้เราจะมาเทรดรูปแบบแท่งเทียนที่เป็นรูปแบบ hammer นะครับ เป็นรูปแบบค้อนนั่นเอง โดยเราจะเทรดกลับตัวของกราฟ โดยจะใช้ Bollinger Band ในการดูจุดกลับตัว แล้วใช้คู่กับรูปแบบค้อนของตัว hammer นะครับ ในการกลับตัวของกราฟ ที่จะบอกจุดเข้าให้เรา อันดับแรกนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มตัว Indicator นะ ก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade มาที่ตัวชี้วัด Indicator ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาได้เลย มาเลือกที่ Popular เราเลือกเป็นตัว Bollinger Band กดขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเค เราจะปรับค่าตรงนี้ใหม่นะครับ จาก 14 เนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็น 9 จากเลข 2 เราจะเปลี่ยนเป็น 1.5 อันนี้คือจะเป็นค่า Bollinger Band นะครับ ต่อมาสีและการแสดงผลนะครับ ก็เส้นบนนะครับ ก็จะใช้สีแดง ส่วนเส้นตรงกลางผมจะใช้เป็นสีขาว ส่วนเส้นข้างล่างนะครับ ผมจะใช้เป็นสีเขียว แล้วก็เลือกความหนาระดับกลางได้เลยนะครับ ทุกเส้นเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดใช้งานได้เลย ก็จะได้ตัว Bollinger Band เข้ามาในกราฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ รูปแบบของแท่งเทียนที่เราจะเข้าเทรดเนี่ยนะครับ ต้องเป็นรูปแบบค้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตแท่งเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็แท่งเขียวตรงนี้นะ แล้วก็แท่งเขียวตรงนี้นะครับ ทุกแท่งนะครับต้องอยู่ใต้เส้นสีขาวนะครับ อยู่ใต้เส้นสีขาว แล้วเป็นรูปแบบค้อนนะครับ ที่มีด้ามค้อนนะครับ แล้วก็หัวค้อนอยู่ข้างบน โดยข้างบนเนี่ยไม่ควรที่จะมี หางข้างบนไม่ควรยาวมากนะครับ ควรจะเป็นสั้นๆ หรือแบบไม่มีหางเลยจะดีมากๆ อันนี้ก็จะมีอยู่นิดหน่อย ก็อารมณ์อร่วยกันพอเจอรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็ให้สังเกตเนาะต้อง อยู่นอกเส้นสีเขียวด้วย หรืออยู่ข้างใน ถ้ามันอยู่ข้างในนะครับ หัวค้อนเนี่ยมันอยู่ข้างในนะครับ เราก็ต้องมาดูหางนะ หางเนี่ยมันต้องมีการทิ่มออกมาข้างนอกนะครับ หรือด้ามของค้อนเนี่ยต้องมีการทะลุออกเส้นเขียวมานะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหัวมันอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ ด้ามค้อนอย่างน้อยนะครับต้องทะลุออกเส้นสีเขียวแบบนี้ ก็จะเข้าเงื่อนไขในการซื้อแท่งถัดไปนั่นเองนะครับโดยเทคนิคนี้จะมีการเดินเงินทั้งหมด 3 ไม้นะครับโดยถ้าตั้งแต่เข้าตั้งแต่แท่งแรกที่ตรงนี้นะครับเราก็อันนี้ทบไม้ 1 ไม้2นะครับอันนี้ก็มา win ไม้3นะครับแต่ตรงนี้นะครับเป็นรูปค้อนต่อแล้วก็เข้ากันนะครับที่แท่งราคาเปิดแท่งถัดไปก็ win ตั้งแต่ไม้1นะครับพอตรงนี้นะครับเกิดค้อนอีกนะครับแล้วมันยังอยู่ในโซนสีเขียวยังไม่ขึ้นทะลุไปที่โซนสีขาวนะครับเราก็เปิด buy ในแท่งถัดไปก็ win อีกนะครับตรงนี้ก็เก็บได้3ออเดอร์นะครับจับจังหวะตรงนี้ได้ก็สามารถ TP ได้เลยนะครับเพราะว่ากราฟ1นาทีเนี่ยมาไวมากๆเลยนะครับสำหรับรูปแบบค้อนนะครับดูการกลับตัวของกราฟสำหรับขา buy สำหรับฝั่งขา sell นะครับก็สังเกตรูปค้อนข้างบนนะครับก็จะเป็นค้อนเห็นไหมมีด้ามค้อนนะครับมีหัวค้อนอันนี้ก็อยู่ข้างนอกของตัวเส้นสีแดงนะครับแล้วการซื้อลงเนี่ยนะครับแท่งเทียนเห็นไหมมันต้องยืนอยู่ข้างบนเส้นสีขาวนะครับเพื่อเป็นเส้นแบ่งเทรนนั่นเองคือข้างบนเนี่ยนะครับเป็นโซนในการที่เราจะเข้าซื้อลงเราก็มาสังเกตหา pattern รูปค้อนนะครับและเราก็ทำการเปิดออเดอร์แท่งถัดไปซื้อลงแบบนี้นะครับก็ปิดเป็นสีแดงก็ชนะไปเห็นไหมถ้ารูปค้อนเนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมเราซื้อแท่งถัดไปเนี่ยก็ขึ้นมาชนะนะครับอันนี้ก็เป็นการสังเกต pattern ในการเข้าเทรดรูปค้อนนะครับอันนี้ก็จะมีเป็นรูปค้อนนะซื้อลงจริงๆค้อนของเราเนี่ยจะเป็นแท่งเขียวหรือแท่งแดงก็ได้นะครับให้มันเข้าเงื่อนไขเนาะต้อง อยู่ข้างนอกของเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมด้ามค้อนเนี่ยมันต้องทับกับเส้นสีแดงด้วยนะครับแบบนี้ก็จะสวยเลยนะครับแล้วก็ทำการซื้อลงในแท่งถัดไปอันนี้ก็เป็นรูปแบบหรือเงื่อนไขในการเข้าเทรด sell นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับสำหรับออเดอร์แรกนะครับก็อยู่กันที่คู่ EUR USD นะครับคู่นี้ก็เป็นค้อนสีแดงหางข้างบนยาวนะครับแล้วก็มีด้ามค้อนนะครับมีด้ามค้อนแล้วก็มีหัวค้อนแบบนี้ซึ่งเกิดแถวบริเวณเส้นสีแดงแล้วก็ยืนอยู่บนเส้นสีขาวแบบนี้ก็ครบตามเงื่อนไขในการเปิดออเดอร์ซื้อลงเดี๋ยวเรารอเปลี่ยนแท่งเทียนใหม่เราก็เปิดออเดอร์ซื้อลงแบบนี้นะครับเข้ากันที่ราคาเปิดแท่งเทียนถัดไปเลยนะครับเพราะว่ามัน confirm แล้วนะครับว่าปิดเป็นค้อนสีแดงเราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลง ตอนนี้นะครับเหมือนกราฟนะครับกำลังวิ่งผิดทางอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องเตรียมทบไม้2เอาไว้ด้วยนะครับโดยไม้แรกของเราใส่ไปอยู่ที่ 2,500 นะครับไม้2ผมก็จะใส่ไปอยู่ที่ 5,000 นะครับเป็นการแก้ไม้นะครับย้ำไม้ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างปิ่มเลยนะครับก็อยู่ใกล้เคียงกับที่บริเวณจุดเราซื้อลงนะครับเดี๋ยวเราเปิดออเดอร์ไม้แก้นะครับซื้อลงมาแบบนี้นะครับโอ้อันนี้ผมกดช้าไปหน่อยนะครับราคาติดค่อนข้างราคาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่กราฟตรงนี้ก็เทมาแรงเลยนะครับ เพราะว่าแรง sell เยอะเลยนะครับ อันนี้คือไม้แก้นะครับ ไม้ที่ 2 ของเราจากที่เราเทรดตามเงื่อนไขนั่นเอง ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก 40 กว่าวินาทีนะครับ มารอดูผลลัพธ์กัน 3 วิสุดท้ายครับ 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดชนะกันมานะครับเมื่อกี้นะครับเป็นค้อนที่อยู่ข้างบนนะครับ ชี้ลงเนาะค้อนแดงชี้ลงแต่อันเนี้ยนะครับจะเป็นค้อนแดงที่ชี้ขึ้นนะครับ อยู่แถวบริเวณเส้นสีเขียวนะครับ แท่งเทียนเนี้ยนะครับ อยู่ใต้เส้นสีขาวนะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขในการเปิดออเดอร์ buy เป็นรูปค้อนนะครับ พอแท่งถัดไปเนี่ยเราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นกันนะครับโอเคนะครับ กราฟเปลี่ยนแท่งนะครับ เราก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็มารอดูผลลัพธ์นะครับ เมื่อกี้มีการเปิดออเดอร์ซื้อลงให้ดู อันนี้ก็เป็นการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้กราฟไม่ขึ้นเนาะ เราก็ต้องเตรียมเปิดไม้แก้นะครับ เหมือนออเดอร์แรกของเราเลย 3 2 1 นะครับ ก็เปิดออเดอร์ไม้แก้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นไม้ที่2นะครับ เป็นการแก้ไม้กับเทคนิคเทรดนี้นะครับ เป็นรูปแบบ hammer นะครับ hammer จะขึ้นไปได้หรือเปล่าสำหรับขา buy นะครับอ่ะมารอดูผลลัพธ์กัน ตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือไม่ถึง 10 วินะครับ ขึ้นได้หรือเปล่าออเดอร์นี้นะครับ 3 วิสุดท้ายครับ 2 1 โอเค โอ้โหชนะแบบหวุดหวิดเลยนะครับ ราคาแบบปิ่มมากนะครับ ตรงนี้นะ แต่เราก็ชนะกันมาได้นะครับ เนื่องจากเราเข้าราคาเปิดเป็นราคาปิดของแท่งที่แล้วเลยนะครับ เนี่ยเรามาดูกันนะ 5 วิเนี่ย เห็นไหมตรงที่ผมคาดการณ์ว่าจะขึ้นนะครับ โอ้โหแล้วกราฟปิดมิ่มมากเลย ปิ่มมากเลยนะครับ ตรงนี้เราก็โอ้โหหวุดหวิดนะครับ เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้นะครับ
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่าย 2นะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ
โอเคครับ มาเจอกราฟตรงนี้เป็นค้อนแดงที่อยู่ข้างบนนะครับ โอเค เราเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ ในแท่งถัดไปแบบนี้นะครับ ก็มารอดูผลลัพธ์กันนะครับ อันนี้ก็เข้าเงื่อนไขนะครับ เป็นแท่งสีแดงนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ตรงด้ามค้อนนะครับ มีการตัดกันที่เส้นสีแดง อันนี้ก็เป็นแท่งเทียนที่อยู่บนเส้นสีขาวนะครับ ก็เข้าเงื่อนไขการซื้อลง โอเคครับ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ราคาปิ่มกันอีกแล้วตรงนี้ ยังไงครับ 3 วิสุดท้ายครับ ยังไงครับ 2 1 โอ้โห เทแรงเลยครับ จังหวะวิสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ชนะกันมาทั้งหมด 3 ออเดอร์นะครับ EP นี้เราก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเทรด 5 ออเดอร์แล้วก็ปิด job กัน โอเคครับ เรามาเจอกราฟค้อนเขียวกันบ้างนะครับ ค้อนเขียวด้านล่างนะครับ ตอนนี้รอปิดแท่งเทียนนะครับ เราก็เปิดออเดอร์ buy ในแท่งถัดไป ปิดแท่งเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิด buy ซื้อขึ้นไป โอเคนะครับ เราก็มารอลุ้นกันนะครับ อันนี้เป็น hammer เขียวนะครับ hammer เขียวข้างบนนี่ไม่มีไส้เลยนะครับ แรง buy จัดเต็มนะครับ หวังว่ามันคงขึ้นไปเขียวใหญ่ยาวไปเลยนะครับ โค้งสุดท้ายอีกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผม โอ้โห ขึ้นไปตั้งนานนะ จังหวะใกล้ปิดแท่งกลับเทลงมานะครับ เดี๋ยวเราเตรียมไม้2กันไว้ด้วยนะครับ เป็นไม้แก้นะ โอเค 1 วินะครับ เรียบร้อยนะครับ เปิดไม้แก้ขึ้นมาเป็นไม้ที่2นะครับ เพราะว่าพอมันไม่ขึ้นเนี่ยครับ หรือมันกราฟมันวิ่งผิดทางใช่ไหมครับ เราเนี่ยสามารถเปิดไม้แก้ได้นะครับ เปิดแก้ได้ประมาณ2ครั้งเนาะ อันนี้ก็แก้ครั้งที่1นะครับ ถ้าครั้งที่2แพ้เราก็จะมีแก้ครั้งถัดไปนะครับ เราจะมีการเทรดทั้งหมด3ไม้เนาะ มีเข้าตามแผนคือไม้1ไม้2ไม้3นะครับ ไม้2ไม้3เราก็เรียกว่าเป็นไม้แก้นะครับ เป็นไม้ทบนั่นเอง พอมันชนะนะครับใน 2-3 ไม้เนี่ยนะ มันก็จะได้จากที่เราขาดทุนในไม้1เนี่ย มันก็จะได้กำไรกลับมานะครับ ตอนนี้เห็นไหมผมขาดทุนไม้1เนี่ย ผมลงไป 2,500 ผมเสียไป 2,500 นะครับ ไม้2ผมลงใส่ไป 5,000 ชนะไม้นี้ผมจะได้กำไรอยู่ที่ 4,461 มันก็จะหักลบกับที่ 2,500 ที่เราเสียไปทำให้เรามีกำไรกลับมานะครับ โอเค 5 วิสุดท้ายนะครับ 4 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เทรดกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ กับเทคนิค hammer กลับตัวนะครับ แท่งตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันเนาะ เพราะว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ย ถ้าเราเรียนทฤษฎีเรื่องพฤติกรรมแท่งเทียนเนาะ แท่งก่อนหน้าเนี่ยคือเป็นค้อนเขียวหางยาวนะครับ ตรงนี้ผมมองว่า volume ฝั่ง buy มันยังเยอะอยู่ เดี๋ยวผมเปิด buy ซื้อขึ้นนะครับ เพราะว่า หางแท่งก่อนหน้ามันค่อนข้างยาวนะครับ แล้วเทรนหลักๆของคู่ AU เนี่ยนะครับยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ ผมก็ขอหยอดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นไปหน่อยละกันนะครับ เพราะว่า บางจังหวะนะครับ ถ้าเกิดกราฟไหลเนี่ยนะครับ แล้วเราไปเทรดกลับตัวนะครับ อาจจะเจอ loss ได้ บางครั้งเนี่ยเราก็จะสังเกตพฤติกรรมแท่งเทียนก่อนหน้าด้วยนะครับ ว่าเป็นพฤติกรรมแบบไหนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเทรดดูแนวรับแนวต้านประกอบนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 20 กว่าวินาทีมารอลุ้นออเดอร์สุดท้ายกัน 3 วิสุดท้ายครับผม 2 1 โอเคนะครับ กราฟก็ปิดชนะมานะครับ โอเค สวยงามเลยผมได้ราคาปลายไส้เลยนะครับ ก็ชนะมาได้นะครับ อันนี้ก็เทรดมาทั้งหมด 5 ออเดอร์นะครับ ก็ชนะกันมาสวยๆเลย กับเทคนิคเทรด hammer นะครับ เทรดกลับตัว โอเคครับ เราก็ปิด job กัน 5 ออเดอร์นะครับกำไรบวกกันมาอยู่ที่ 1343 บาท อันนี้ก็ใช้ระยะเวลาในการเทรดอยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ หาเงินได้ 10,000 บาทนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100%นะครับ เราต้องเลือกเทคนิคที่มันเหมาะกับสภาวะตลาดตอนนั้นนะครับ อย่างเทคนิคนี้นะครับก็จะไม่ค่อยชอบกราฟที่เป็นกราฟไหลนะครับหรือช่วงข่าวนั่นเองก็ต้องระมัดระวังการเทรดกลับตัวเนี่ยมันต้องเป็นอยู่ในสภาวะที่เป็นตลาดปกตินะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่บัญชีเทรดมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ